ปาล์มไปเปรี้ยวพาไปเปรี้ยวที่ตึกใบหยกชั้นที่ แปดสิบสอง จ้า ปาล์มจองแบบเป็นบุฟเฟ่อาหารกลางวันนะคะ คนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีเวลาให้เราทานอาหาร สอง ชั่วโมง สามารถเติมซ้ำก็ได้ อยากกินอันไหนก็ไปสั่งได้อีกเรื่อยๆเลย จริงๆแล้วอาหารมีให้เลือกทานเยอะกว่านี้นะ อันนี้คือแค่บางส่วนเท่านั้นจ้า ไหนชิมซิอร่อยไหม <laughs> เอ้ย ใจเย็น อร่อยมาก อร่อย เมนูที่มาแล้วต้องกินอร่อยมาก แนะนำเลย พอเรากินของคาวเสร็จเราก็ต้องตบด้วยของหวานคือมีให้เราเลือกเยอะมาก พอทานอาหารกันเสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่ชั้น แปดสิบสี่ ชมวิวเมืองไปเลย ทำจองกับแอป trip.com นะคะ แถมเขายังมีคอยให้เราสะสมเพื่อเอาไปเป็นส่วนลดแลกของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลย สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปาล์มด้วยนะ